สูงผิดหูผิดตาแล้วแตกกออู้
วันนี้เรามาดูนาข้าวของป้าสำเภากันครับ
กี่ไร่ครับ
สิบเอ็ดไร่
เป็นข้าว
ข้าวเหนียว
เป็นไงบ้าง
คนเขามาเห็นก็บอกโอ้โหเอาข้าวอะไรใส่เม็ดรวงใสดีจังเลย
เขาน่าจะถามป้าว่าเอาอะไรใส่ข้าวไม่ใช่เอาข้าวอะไรใส่
แล้วมันไม่มีหนอน
ไม่มี
ยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ฉีด
จริงเปล่า
ไม่ได้ฉีด
เชื่ออยู่แล้วครับว่าป้าไม่ได้ฉีดก็เพราะว่าป้าใช้ช้างสยามข้าวถึงได้โตไวแข็งแรงแล้วอะไรอีกครับป้าบอกเขาไปหน่อย
โอ้โหมันสูงสูงผิดหูผิดตาแล้วแตกกออู้
มันเหลือง
จะหันไปไหนสนใจพิธีกรผมด้วย
หันมองแต่ข้าวเนี่ยไม่มองไม่มองคนดูด้วย
ก็ข้าวของป้านั้นทั้งสูงทั้งสวยเป็นผมผมก็ภูมิใจเหมือนป้านั่นแหละครับว่าแต่คุณป้าใช้มากี่กระปุกแล้วครับ
กระปุกเดียวเอามาฉีดสองวันปึ๊บปึ๊บออกพร้อมกันเลยเนี่ย
ดูกันจะจะเลยครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับงานนี้
มันลดปุ๋ยไปต้องกี่ลูกอะ
ห้าลูกเนี่ย
คิดว่ามันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปปะ
ยังจะถามอีกเหรอว่าคุ้มหรือเปล่า
คุ้มเหลือเยอะเลยเลย
ใช้ต่อไหมแบบเนี้ย
ใช้สิเกี่ยวแล้วทำต่อเลยเนี่ย
อ่า
ส่วนใครที่อยากปลูกข้าวให้ได้เหมือนกับคุณป้าสำเภาก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ